มื้อนี้นนทิยามาซื้อของอยู่ตลาดห้วยเม็กนะคะมาเจอพอลี่กับแม่ตุ๋ยโดยบังเอิญนะคะพอลี่บอกว่าฝันดีตั้งกล้องตั้งกล้องอยากแบ่งปัน เอฟ ซี ฝันว่าขนทองขนเพชรเข้าบ้านนะคะพอลี่บอกว่าเลขสามตัวหางเดียวต้องออกรัฐบาลไทยแน่ๆนะคะจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะนี่มาตลาดมาบอกพอลี่กับแม่ตุ๋ยเด้อพี่น้องพอลี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันแรกเพิ่นอยากแบ่งปันนนทิยาก็เลย
จังซี่ล่ะครับ ไปทางไหนเป็นบ่าวบ่ได้มีผู้ติดตาม
อ๋อเมียมาคุม แม่ตุ๋ยแม่ตุ๋ยแม่ตุ๋ยว่าบ่ได้คุ้มไผเพิ่นอยากแบ่งปันเลขฝันแรกฝันแรกได้ยินว่างวดที่ผ่านมานี่ฟาดเก้าเก้าบักหลายแม่นบ่พ่อ
อาซื้อจังหลายไหมครับ
จังออกหกเก้าเก้าหก
ก็เลย ก็เลยออกไอ้เก้าหก
อืม อืมเสียดายเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าก็ยังดวงดีอยู่ว่าได้ลอตเตอรี่สองใบ
ได้หยังพ่อ
ได้แปดแปดเก้า
โอ้ได้แปดแปดเก้าดีใจนำเด้อค่ะงวดนี้ฝันจังไดเป็นตาลงทุนบ่
โอ้ยงวดนี้ว่ามันสิลงทุนคักกว่าเก่าพุ่นเดะ
บ่ค่ะ
ฝันดีฝันว่าอั่นทางประเทศญี่ปุ่นเขาว่าบ้านเฮาบ้านเฮามันเกิดสงครามเกิดหยังกัน
แม่นค่ะ
เขาเลยเขาเลยบอกว่า ไอ้ญี่ปุ่นนี่เคยเอาทองมาไอ้ไว้ในประเทศไทย
จ้า
เขาเลยสิมาอันสืบเสาะเอาทองของเขากลับประเทศ
จ้า
มาแล้วบัดนี้ เขาเลยไปได้ทองบ่แม่นได้แต่ทอง เขาขนฮอดทองฮอดเพชรออกมา
จ้า
แล้วบัดนี้เขาบอกว่าสิเอาไปในในรูปเดิมๆบ่ได้ ต้องเอาไปแบบแปรรูป เขาเลยหาหม้องแปรรูปได้เป็นรูปทองรูปพรรณหรือเพชรรูปพรรณอย่างนี้
อืม อืม
ก็เลยมาทางบ้านหั่นล่ะก็เลยมาถามว่าหม้องนี้บ้านนี้มีมีหม้องเขาขายอั่นแบบของเก่ามีของเก่าหลายๆบ่เขาว่าสิเฮ็ดอยู่หม้องร้านของเก่ามันจั่งสิอั่นมันจั่งสิบังหน้าบังตาหยังได้นำนี่ล่ะความหมายเลยว่าอั่นอีกสองคนย่างลงมาเลยบอกว่า
จ้า จ้า
นี่ไงนี่ไงบ้านนี้ไงที่มีของเก่าเยอะๆเอาหลังนี้แหละ
สิเอาบ้านพอลี่จะละในพ่อไอ้ไอ้เฮ็ดทองบ่
แม่น แม่นเลยว่าเอาตรงนี้แหละ พอดีกว้างขวางดีว่า
จ้า
เพิ่นเลยว่าก็เลยเพิ่นว่าเฮ็ดสิให้อย่างงามให้ให้เงินให้เงินอย่างงามบ่บอกว่าสิให้เท่าใดตั้งราคามาเอาเขาบอก
จ้า จ้า
เขาบ่ตั้งก็เลยว่าเออคือดีแท้ซั่นเด้ก็เลยว่าเห็นไว้แล้วก็เลยว่าสิเอาเอาเลยครับเฮ็ดเลย
จ้า อืมสิเอาบ้านเป็นที่เป็นที่
บัดขนลงมาแล้วบัดนี้มันเป็นเป็นลังลังคือจั่งพวกลังอั่นไม้นะ
จ้า
เป็นหลายๆถือลงมาแล้วบัดนี้ เขามาตั้งไว้หน้าบ้านที่แรกสองสามลังเปิดขึ้นมีแต่ทองแท่ง
อืมคือฝันดีค่ะแท้
สี่เหลี่ยม เต็มเลยไปส่องเบิ่งนำเขาแม่นอิหยังนะอยากรู้เบิ่งแล้วเป็นทองแท่งเต็มอยู่แม่นทองตัวนี้เป็นคือที่ผิดกฎหมายแล้วบ่น้อบัดนี้เลยคิดว่านะ
ฝันแต่มื้อใดนี่พ่อ
ฝันแต่ต่องวดคือกันกับอันเก่าๆนี่
มันได้ออกลาวไป
ยังโอ้ออกแล้ว
เลข นั่น
มันมันไปออกสามตัวเลย
นั่น มันออกลาวตัวใดบางงวดนั้น
หนึ่งเก้าสี่ครับออกเลขบ้าน
แหมแต่ว่าเพื่อนออกไทยแม่นบ่
บ่บ่คิดว่าไปแนวอื่นคิดว่าไทยอย่างเดียว
คิดว่าไทยอย่างเดียว
แม่นลาวอิหยังออกจั่งใดก็ช่าง
เพิ่นปันให้นำบ่ทอง
เพิ่นบ่ปานให้แต่ว่าขนเข้าไปในบ้าน
อืมขนทองเขาในบ้าน
ทอง ทองนี่สิเอาไว้ไว้ฝั่งขวามือ
จ้า
ลังเพชรนี่สิเอาไว้ฝั่งทางซ้ายมือ
จ้า
แต่ว่าเปิดกล่องเพชรออกมันสิอยู่คือผ้ากำมะหยี่ล่ะสีดำๆอยู่ในกล่องพอเปิดออกมามันเป็นแสงพุ่งออกมาเป็นเหลี่ยมๆยากมาก
จ้า อื มทั้งเพชรทั้งทองขนเข้าบ้าน
แม่นขนเพชรขนทองเข้าในบ้านแม่นสูงท่วมหัวยืนมือในไทยสถาน
เอาป๊าดผู้ใดสิอดได้เนาะฝันดีเนาะแม่เนาะสะพอแล้วว่าเราอยากเว้าอยากเว้า
เพราะว่า ใส่ ใส่ลังใส่หยังเข้าไปแล้วแม่นมันคือข้าแต่เก่าบ่ฝันแนวดีบัดนี้เข้าบ้านมันก็ออกเลขบ้านเบิดอยู่คือกัน
แม่น บัดนี้ตีว่าจั่งใดพ่อ
เอาเลขบ้านอย่างเดียวบ่เอาแนวอื่น
เลขบ้านโตใด
หนึ่งเก้าสี่หมู่สามครับ
หนึ่งเก้าสี่หมู่สามถ้าตัดเลข ตัดเลขสองตัวเลยพ่อก็ตัดหนึ่งเก้าสี่บ่แล้วก็
ตัดหนึ่งเก้ากับเก้าสี่ครับ
หนึ่งเก้า
ครับ สองคู่
กับเก้าสี่ตัดแค่นี้แม่นบ่
สิบสี่เด้อสิบสี่เด้อ
ครับแค่นั้นแหละครับ
ตัวหนึ่งกับสิบสี่เด้อเอ๊ะค่ะ
ตัวที่เน้นเน้นตัวใด
มักสองตัวที่แรกนี่ครับ
นี่บ่
ครับครับ
อันพ่อบ่ตีบ่พ่อ
บ่บ่บ่ต้องไปตี
อ่า เดี๋ยวนะ
เคยฝันเห็น
ทองกับเพชรเนี่ยบ่ตีเลยบ่พ่อ
เอา บ่เพราะว่าฝันเห็นหยังเข้าในบ้านออกบ้านเลขที่สังเกตหลายเที่ยแล้ว
อื มกันบ่นี่กันกลับหัวบ่หรือไปจั่งซี้เลย
บ่รู้คือกัน
ฮะ
บ่รู้คือกัน
<laughs> พ่อแล้วบ่ลีเราตอบบ่ได้บ่รู้คือกัน
แต่ว่า เออแต่ว่ามักบ้านเลขที่นะ
มักบ้านเลขที่เลยเอาจั่งซี้เลย
ครับครับ
ป๊าดฝันว่าได้ทั้งทองทั้งเพชรพอดีฝันเด้อพี่น้อง
สูงท่วมหัวยี่มือแหมแต่เขาเอาเทิร์นกันขึ้นแหม
อืม เข้าบ้านป๊าด
มันเป็นรถคือจั่งรถอันพวกกันรถทหารนี่แหมแล้วคุ้มเต็นท์
คนมา
แม่นคุ้มคุ้มผ้าเต็นท์มันสีไอ้ของทหารแหมสี
ค่ะค่ะ
สีขี้ม้าเขาเอิ้น
ค่ะ
นั่นล่ะห้าหกคันนี่เขาขนมา
ป๊า ดคือฝันดีแท้
ขนมาห้าหกคันเรา
ห่าถูกรางซื้อไว้ไปนี่
มาขอนี่
ได้ไปเลขบ้านลอตเตอรี่ได้จักใบแล้วห่าถูกรางวัลใหญ่ให้หนูไปถ่ายทำนำแหน่เด้อ
ยัง สั่งเขาหาให้อยู่
หาอยู่บ่สิเอาหกตัวพู้นบ่
สั่ง บ่ก็สิเอาเลขบ้านเลขที่นี่ล่ะ
อ้าพี่น้องเว้าไปไสเพิ่นก็มั่นใจเลขบ้านเพิ่นว่าขนทองทั้งทองทั้งเพชรเข้าบ้านนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นมั่นใจเลขบ้านหนึ่งเก้าสี่ถึงออกลาวแล้วพอดีว่าออกไทยคือเก่านะคะ
มั่นใจเลขบ้านอย่างเดียว
เพิ่นมั่นใจเลขสองตัวเก้าสี่กับหนึ่งเก้านะคะนนทิยาตัดให้ทั้งหนึ่งสี่ทั้งเก้าสี่ทั้งหนึ่งเก้าบ้านเลขที่หนึ่งเก้าสี่หมู่สามนะคะเพิ่นบอกว่าออกลาวแล้วก็ไปไทยได้คือเก่านะคะพิจารณาเบิ่ง
แม่น มันไปออกไอ้ไปอ ออก วี ไอ พี ออก วี ไอพี
อืม
หนึ่งเก้าสี่
อืม
แต่ว่าบ่เกี่ยวกัน เพราะว่าแนวคันคันฝันแบบนี้มีแต่ไปไทย
แม่นฝันแรกมันมักไปไทยเนาะ
แม่นฝันแรกไปไทยครับ
ป๊าดฝันดีคักให้เราก่อนสิมาฝันว่าได้ทั้งทองได้ทั้งเพชรได้เขียนเลขไว้บ่
บ่บ่ได้เขียน
ได้เอาเลขเสี่ยงบ่ได้เสี่ยงเลขบ่
บ่ได้เขียนเสี่ยงแต่ว่าเขียนเลขเขียนอยู่ว่าเขียนให้ช่องเขา
อ๋อเขียนให้ช่องเขาเขียนทุกหลายโตเนาะ
ครับครับบ่ได้เกี่ยวกัน
แต่ว่าพ่อเลยมั่นใจเลขบ้านบ่เกี่ยวกันมั่นใจเลขบ้านอย่างเดียว
มันใจเลขบ้านแล้วก็เป็นเลขกันรัฐบาลไทยพร้อม
อืมนะคะเพิ่นมั่นใจเลขบ้านเพิ่นว่าต้องเป็นเลขรัฐบาลไทยหาซื้อสลากกินแบ่งแล้วเด้อหาบ่ทันได้บ่ทันได้พอแม่นบ่พ่อ
ยังครับยัง
นะคะ ขอบคุณพ่อรีหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่แบ่งปันนะคะ ขนาดมาเจออยู่ตลาดอำเภอห้วยเม็กเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยากเว้าอยากเว้ามาถ่ายในคลิปแรกฝันแรกฝันดีดีอดที่จะแบ่งปันบ่ได้นะคะพ่อรีเป็นคนดีบ่ให้บ่แพงเลขบ่หวงเลขนะคะ เห็นอยู่ไสมีแต่บอกให้ตั้งกล้องอย่างเดียวนะคะนะคะให้เอฟ
เคยเห็นแต่ผู้อื่นนะ
ซีโชคดีกับแนวทางของพ่อรีนะคะฮะ
เคยเห็นแต่ผู้อื่นน่ะถือรางวัลที่หนึ่งมันคือป๋าเมียแต่รุ่นอยากถือลองเบิ่งมันสิแม่นบ่ซั่น
คันถือแล้วพ่อสิป๋าบ่ล่ะ
บ่บ่
เนี่ย <laughs> แม่ตุ้ยว่าป๋าเนี่ยอยู่นำกันคือเก่าล่ะ
เว้าม่วนเว้าม่วน
คันถือแล้ววันที่หนึ่งมาแต่งลูกไผ่เนี่ยเด้อยืนอยู่นี่
เว้าเว้าถึงผู้อันเขาบ่มีศีลมีธรรม
พ่อถือแล้ววันที่หนึ่งมาแต่งลูกไผ่เนี่ยเด้อยืนอยู่นี่หนูบ่มีลูกเคย
อือแต่ แต่บ่ทันได้ถือก็บ่ต่อเดะเดี๋ยวนี้
เออ <laughs> มีแต่มาหางสันหมอปานลูกเพิ่นสิเอาข่อยซั่นเด้
บ่ต่อค่าดองเลยบ่
บ่ต่อค่าดอก
บ่ถามติว่าเขาเอาเท่าใด
บ่ต่อบ่ต่อ
อ้าวขอบคุณพอลี่หลาย ๆ ที่แบ่งปันนะคะงวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อลีนะคะ ขอบคุณสถานที่
ร้าน ร้านทุกอย่างอี
ร้านทุกอย่างยี่สิบขอนางท้ายคลิป ขอบคุณหลาย ๆ ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อลีนะคะ